สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพิจิกนะคะ ลัคนาพิจิก คลิปนี้เป็นคลิปความรักล้วนๆนะคะ ของเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ราศีพิจิกคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก นะคะ พฤศจิกา ถึง สิบห้า ธันวาคมนะคะ หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยเรา วันที่ก็พิมพ์ใต้คลิปนี้ แล้วอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดเลย แต่ไม่ว่าจะดูแบบไหน พลังงานนี้ก็เป็นดวงรวมอยู่ดีไม่ใช่ดวงคุณ ไม่ใช่ดวงคุณนะคะ โดยตรงเนาะ อยากให้คุณนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ตรงนี้คงไม่ตรงกับทุกคน ไพ่อ่านสลับกันได้ด้วยเป็นไวเวอร์ซ่ามาฟังกันเนาะ มาดูตรงนี้ แม่หมอว่าชาวราศีพิจิกนะคะ คุณอยากได้อะไรตอนนี้นะคุณอยากหลุดพ้นบางอย่าง คุณตั้งหน้าตั้งตานะคะทำมาหากินเนาะ รวย มีเงินก้อนเข้ามานะคะหรือตรงนี้ขึ้นมาหมายถึงว่าช่วงที่ผ่านมาคุณมีประสบการณ์มาเยอะเนาะราศีพิจิกนะคะเคยผ่านอะไรมาเยอะ The World เคยเรียนรู้อะไรมาหลายอย่าง คุณเห็นไหมคนนี้กัดกุ้มมากเลยหน้าตาของเขานะคะร้องไห้สามดาบที่ปักหัวใจมันทำให้เราเจ็บนะคะเจ็บปวดและแสบนะคะแสนสาหัสมากเลยกับบางคนที่เป็นความรักที่นะคะมัน The Tower อ่ะมันโป๊ะแตกบางอย่างมาที่ผ่านมาเนาะนะคะหรือความรักมันได้พังไปบางคนทะเลาะบางคนไม่ได้ทะเลาะก็ได้ค่ะคือใจพังนะความรู้สึกพัง แม่หมอว่าบางคนอยู่ด้วยกันมาแล้วเป็นครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วหรือคุณคบกับเขามานานแล้วคาดหวังที่จะมีอนาคตร่วมกันแต่ความสัมพันธ์มันได้พังลงสี่ถ้วยนะคะตรงนี้มันรู้สึกเหนื่อยเนาะเบื่อกับความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเรารักเขาทุ่มเทให้เขามากกว่าเขารักเรานะคะถ้าสี่ถ้วยความรักมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดหวัง The World บางคนความรักอยู่ไกลกันก็ได้นะคะต่างประเทศต่างจังหวัดหรือคนต่างประเทศต่างชาติได้ด้วยคุณเคยนะคะ move on เป็นวงกลมกับเขา The World มันหมายถึงจบก็ได้นะคะสิ้นสุดของกระบวนการที่คุณเริ่มรู้สึกว่าคุณมีเหตุผลกับความรู้สึกตัวเองแล้วนะคะ Justice นี้นะคะเป็นไพ่ของความยุติธรรมใครทำยังไงก็ได้อย่างนั้นอันนี้ที่พูดแบบนี้ไม่ได้แช่งนะคะคือทุกสิ่งทุกอย่างนะคะแม้แต่แม่หมอเองดีไม่ดีมันจะย้อนสอนหาเราแต่ถ้าใครนะคะติดวิบากกรรมกรรมไม่ได้มีไว้ให้ทำอย่างอื่นนะคะคือเราต้องสำนึกก่อนว่าเคยผิดทุกคนเคยผิดพลาดค่ะแต่ถ้าเราคิดได้เราก็เริ่มต้นใหม่นะคะถ้าท่านใดที่มีปัญหาความรักมาตลอดมันไหว้นะคะมันดอกมันไหว้ดอกดาวเรืองดอกรักดอกมะลินะคะดอกเนี้ยเขาห้อยรวมกันอยู่แล้วเป็นคู่นะคะมันเติมน้ำมันตะเกียงขอให้ข้าพเจ้ามีแสงสว่างในด้านความรักมันปิดทองคำแท้นะคะคุณจะได้แท้ๆนะคะตรงนี้ขึ้นมาเนาะนะคะมันถวายของที่เป็นคู่นะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะสมาทานศีลห้าอันนี้นะคะแม่หมอไม่ได้บอกว่าทำแล้วจะสมหวังไหมบุญนะคะมันจะเริ่มก่อตัวขึ้นจะเริ่มอ่าเป็นบุญเป็นบารมีวันวันหนึ่งคุณอาจจะได้รักแท้ของคุณก็ได้อ่ะมาฟังต่อเนาะ ควีนเหรียญนะคะหมอเชื่อเลยนะคะ ชาวธาตุชาวราศีพิจิกช่วงนี้คุณจะรู้สึกว่า คุณอยากคือเอาง่ายๆนะคะอยากกลับมารักตัวเองดูแลความรู้สึกตัวเองโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานอยากได้มั่นคงในที่ ที่งานกับเงินซะมากกว่าไปหาเงินดีกว่าบางท่านคิดความรักเรานิ่งแล้วเราพอแล้วเพราะเราเคย ผิดหวังจนรู้สึกว่าเออมันเริ่มเบื่อละเริ่มเซ็งแล้วมันคงไม่ได้นะคะดั่งใจเรารู้สึกว่าถ้าท่านใดที่เสียใจความรักมาจะติดคุณจะโฟกเอ่อคุณจะฟิก กับความรักมากเลยเราต้องเลือกพิเศษ คนที่ใช่จริงๆอยากได้ความรักที่ยุติธรรมเท่าเทียมและเข้าใจนะคะตรงนี้ The Wheel of Fortune นะคะโชคชะตาวาสนาถ้าใครคือใช่วันหนึ่งก็ต้องกลับมาหมุนเวียนนะคะเริ่มต้นกันใหม่ถ้าไม่ใช่เขาเรียกว่าหมดวิบากกรรมต่อกันนะคะชีวิตเราต้องเดินหน้านะคะตรงนี้ต่อไปแต่แม่หมอว่าถ้าไม่ใช่ความรู้สึกของราศีพิจิกที่คุณยังนึกถึงเรื่องราวเก่าๆเรื่องราวเดิมๆเราเคยเป็นครอบครัวกับเขา แปลว่าเขาจะนึกถึงเราในวันเวลาที่เขาไปแล้วไม่ได้ดีเขาจะหวนนึกถึงว่าคุณเคยเป็นสิบถ้วยให้เขา คุณเคยเติมเต็มให้เขาคือดูแลที่สุดเท่าที่เราดูแลเขาได้ ในวันนั้นไม่แน่นะมันอาจจะสายเกินไปก็ได้นะคะตรงนี้ขึ้นมา มาดูกันราศีพิจิกอาจจะคุยกับธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ราศีตุลนะคะลัคนาตุล ธาตุดินกันพฤษภมังกรนะคะตรงนี้ขึ้นมานะคะคนไกลต่างชาติต่างอายุต่างศาสนากับเราก็ได้ มาดูกันที่ผ่านมานิดนึงเป็นยังไงบ้างนะคะเก้าถ้วยนะคะ แปดถ้วยเนาะ ห้าถ้วยนะคะขึ้นมาแล้ว The Moon ชาวมีนลัคนามีน ถ้าอันนี้ไม่ใช่ความรู้สึกคุณที่พูดเนี่ยแสดงว่าความรู้สึกเขานะคะคำว่าอ่านสลับกันไวเวอร์ซ่ามันเป็นอย่างนั้นละค่ะ นะคะ The Hermit ชาวกันลัคนากัน หนึ่งไม้เท้านะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดินกันพฤษภมังกร นอกนั้นแม่หมออ่านธาตุให้หมดแล้วนะคะอ่าตรงนี้นะคะ สองดาบเก้าดาบเนาะอ่า The Star นะคะชาวกุมลัคนากุม ที่ผ่านมานะคะทุกคนมีความหวังไม่ใช่หวังลมๆแล้งๆนะคะเราอยากที่มีความรักนะคะที่ต้องก้าวอีกระดับหนึ่งนะคะถ้าท่านใดอยู่ระดับหนึ่งระดับสองสมมติที่แม่หมอพูดคือให้เห็นภาพเลยนะคะ เราก็อยากมีบันไดขั้นสี่ขั้นห้า นะคะขั้นแปดขั้นเก้าสิบอาแต่งงานถูกไหมคะมีอะไรที่มั่นคง สิบเหรียญนะคะขึ้นมาสิบถ้วยพวกนี้สี่ไม้เท้าพวกนี้มันบ่งบอกว่าคุณรู้จักกับคนนี้มานานแล้วคบมานานแล้วคาดหวังที่จะอยู่ด้วยกันหรือไม่ก็อยู่ด้วยกันแล้วแต่งงานกันแล้วอะไรพวกนี้นะคะแต่ความสัมพันธ์นี้แม่หมอว่า มีคนที่ถูกเทไป นะคะคุณเทเขาหรือเขาเทเรานะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่เจ้าชู้นะคะเก้าถ้วยเนี่ยรักเพศเดียวกันได้ด้วยแล้วก็รักซ้อนได้ด้วยเขาไปนะคะพบเจอคนที่เขาอาจจะเป็นคนคุ้นเคยคนที่ใกล้ตัวเขาเพื่อนที่ทำงานเพื่อนของเพื่อนเพื่อนในกลุ่มในกลุ่มอันเดียวกันแบบนี้ได้ด้วยนะคะตรงนี้ความสัมพันธ์มันเริ่มสั่นคลอนเริ่มไม่มั่นคง นะคะ สองดาบคือเริ่มเริ่มนิ่งเริ่มเงียบเริ่มปิดการสื่อสารเริ่มไม่อยากคุยไม่อยากตอบกับเรานะคะรักพี่เสียดายน้องนะคะบางคนนะ Hermit นี่คือเรากำลังคิดกำลังทบทวนในความรักความสัมพันธ์ นะคะว่าทำไมมันเริ่มไม่ชัดเจนเขาเริ่มเปลี่ยนไปเริ่มเปลี่ยนใจ นะคะตรงนี้บางคนความรักอาจจะเป็นความรักที่ระยะทางมีความห่างไกลก็ได้ทำให้คุณรู้สึกว่าที่จริงถ้วยไม่ล้มนะคะคุณคุณก่อสร้างหมายถึงความรู้สึกนะคะกับคนนี้มานานแล้วแต่คุณก็ต้องเดินจากไปหรือเขาเดินจากเราไปทำให้คุณมีสภาวะเครียดมากแทบจะซึมเศร้าเลยล่ะถ้าสองใบนี้ขึ้นมาเนาะ นะคะห้าถ้วยเป็นความรู้สึกที่ เรายังนึกถึงแต่เรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆเอาภาพนี้ออกจากหัวไม่ได้หรือเขาก็ได้นะคะที่เสียดายเราเอามาดูกันมาฟัง นะคะถ้าคุณคุยแสดงว่าความรักมันไม่ได้ชัดเจนหายเงียบไปนิ่งไปเฉยๆหรือบางคนถูกเทไปโดนโดนบล็อกก็มีนะคะเนี่ยไพ่ตรงนี้มันขึ้นมาโดนบล็อกโดนปิดกั้น นะคะเอามาดูกันนะคะ คนที่คุณจะคบคนที่คุณจะคุยหรือแม้แต่คนที่เป็นประเด็นเขาคิดและรู้สึกไงคุณบ้างชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ The Lover นะคะ หนึ่งดาบ Strength สิงห์ลัคนาสิงห์ สิบดาบ Wheel of Fortune ห้าดาบ ห้าถ้วย หกเหรียญ หกดาบ King ถือถ้วยนะคะ Emperor The Justice ขึ้นมาไพ่คามาสองใบนี้ เอ่อนะคะแม่หมออยากบอกอย่างนี้ไม่ไม่ตั้งแช่งนะคะคือพูดตามสัจจะตามสัจธรรมความเป็นจริง Justice กับไพ่คามาคือไพ่ Judgment นะคะตรงนี้มีคนอธิษฐานขอพรอะไรไว้แม่หมอว่านะคะกรรมก็คือการกระทำเรานี่แหละนะคะพฤติกรรมการกระทำดีไม่ดีมันย้อนหาเราอย่างที่แม่หมอบอก นะคะ เขาเขาทำไม่ดีเขาก็จะได้รับผลของกรรมเขาในวันนั้นนะคะเขาจะโหยหาและคิดถึงคุณห้าถ้วยไพ่ตะกี้ที่อ่านนะคะเขาจะคิดถึงนะในสิ่งที่เขาทำเขาอาจจะไปแล้วไม่ได้ดีสิบดาบเจ็บช้ำโดนแทงข้างหลังนะคะ ไพ่ตรงนี้ขึ้นมาเนาะนะคะทำให้โชคชะตาวาสนาเขาจะหวนนึกถึงคุณนึกถึงสิ่งที่คุณทำ เคยให้และเกื้อกูลเขาเคยทนเขาได้ทุกสิ่งทุกอย่างเคยเป็นอะไรที่มั่นคงนะคะบางคนคบกับคนต่างชาตินะคะตรงนี้ขึ้นมานะ ทีนี้มาดูค่ะคนโสด คนโสดคนที่คุณจะเจอหนึ่งอาจจะเป็นคนต่างชาตินะคะหรือลูกครึ่งลูกเสี้ยวทำงานในองค์กรต่างประเทศคนเราเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญคุณอาจจะเคย อธิษฐานตามกันมาเช่นสร้างบุญมาแต่อดีตชาติถูกไหมคะเราไม่รู้หรอกว่ามันจริงไหมนะคะแต่ศาสนาของเรานะคะ ท่านพูดมาอย่างนั้นเนาะตรงนี้นะคะ คนคนนี้นะคะแม่หมอบอกเลยเขาเคยเจ็บมานะเคยพังมาเคยโดนแทงข้างหลังมาถ้าอย่างนั้นความรักมันจะเป็นคนที่กลัว อันนี้ถ้าไม่ใช่ตัวเขาก็คือคุณนะ กลัวความรัก คือไม่ได้อยากจะเปิดเท่าไหร่ แต่เปิดก็เปิดไม่หมดนะคะ ค่อยๆคุย ค่อยๆศึกษา อยากได้อะไรที่มันชัวร์ มันชัดเจน แต่บางคนไปเจอความรักนะคะ ที่ผ่านมาเขาอาจจะไปเจอคนใหม่ก็ได้นะ นะคะ ไปชอบคนใหม่แต่ความสัมพันธ์แม่หมอว่าน่าจะไปไม่รอดในอนาคต นะคะ วันนั้นแหละนะคะ วิบากกรรมตามทัน The Judgment Justice เนาะ นะคะ เขาจะคิดถึงเราแต่วันนั้นมันจะสายก็ได้นะคะ อ่า มาดูกัน บางคนมีปัญหาเรื่องคำพูดคำจานะคะ ทำให้เหนื่อย นะคะ พวกคุณมีปัญหาคำพูดนะคะ ที่ ชอบเอาชนะกันนะคะ ทิ่มแทงใจกัน เป็นความรักที่ชอบข่มกันนะคะ ตรงนี้ทำให้ความรักมันเหนื่อย นะ แต่เขาก็นึกถึงนะ นึกถึงคุณอยู่นะคะ ตอนนี้ อาจจะเป็นการที่พักเบรกพักใจห่างกันมา รอวันเคลียร์ใจ รอวันเป็นหนึ่งดาบ รอวันที่จะกลับมาก็ได้ เคลียร์ใจเคลียร์ปัญหาอีกครั้งหนึ่ง สำหรับคนที่ไม่ได้มีประเด็นเกี่ยวกับ สามเศร้านะคะ หมออ่านตามไพ่นะคะ ราศีพิจิกเยอะมากๆ ไพ่เนี่ยมันก็ขึ้นมาคนละแบบนะนะคะ มาดูกัน คนที่คุณจะคบ คนที่คุณจะคุย หรือคนที่เป็นประเด็น นะคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง ราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ ตกตำแหน่งความคิดเขาเป็นหกถ้วยนะคะ หนึ่งถ้วย สามดาบมาขึ้นมานะคะ สอง สองรอบละ ไนท์ถือถ้วยไหมคะ อันนี้ความคิดของเขา ถ้าคุณฟังตั้งแต่แรกนะคะ ก็คือฟังให้มันจบ มันเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ แต่คงไม่ได้ตรงกับทุกคนนะ อันนี้หมอ บอกแล้วนะคะ Emperor นะคะ The Wheel of Fortune The Chariot นะคะ The World บางคนจะได้เดินทางไปต่างประเทศหรือเปล่าคะไพ่คุณขึ้นมา หรือความรักพวกคุณกำลังจะ อยู่ไกลกันก็ได้อาไนท์ถือไม้เท้านะคะ ควีนถือไม้เท้า The Star สี่ไม้เท้า เก้าไม้เท้า ควีนเหรียญนะคะ ตรงนี้อ่ะ เอาคนโสดก่อนนะคะ คนโสดแน่นอนแหละ แม่หมอว่าคนโสดเนี่ย คุณเหมือนคนที่เราไม่ค่อยอยากจะเปิดใจ เพราะว่าเรามีประสบการณ์ในการการคือเราเจ็บมาเยอะนะ เราผิดพลาดผิดหวังคลาดความรักที่เราเคยตั้งใจมุ่งมั่นไว้เยอะนะคะ ตรงนี้ มีบางคนนะคะ คนโสด มีคนรู้สึกดีกับคุณอันดับแรกก่อนนะนะคะ มีคนรู้สึกดีกับคุณนะคะ แต่ความสัมพันธ์นี้เขาจะเข้ามาในลักษณะที่ทางเพื่อนนะคะ ทางญาติพี่น้องก็ได้เพื่อนของเพื่อนในกลุ่มงานถูกไหมคะ หรือโชคชะตานะคะ ฟ้าลิขิตก็ได้เนาะ จักรวาลนะคะ พรหมลิขิตแล้วเนาะ มันเป็นแบบนั้นไปแบบนี้นะคะ ความรักของคุณอาจจะเป็นคนที่มีหน้าที่การงานโต เป็นคนไทยก็ได้ หรือต่างชาติก็ได้นะคะ ถ้าท่านใดนะคะ ที่มีวิบากกรรมหรือผิดหวังกับความรักมา แม่หมอว่าคู่ของคุณมาคุณอาจจะเป็นคนที่มีตำหนิ ถ้าไม่คนที่เป็นม่าย พ่อม่ายแม่ม่าย คำว่าพ่อม่ายแม่ม่ายไม่ได้จำเป็นต้องแต่งงานจดทะเบียนหรือมีลูกติดอย่างเดียวนะคะ คนคนนั้นต้องคบใครเกินสามหรือสี่ปีมาแล้วนะคะ อยู่กินกันหรือไม่ก็เขาเป็นสถานะแฟนไปๆกลับๆก็ได้ บางคนทำงานอยู่ไกลถูกไหม เขาจบเพราะว่าเขาหมดหมดบุญหมดวาสนาหรือวิบากกรรมต่อกันแล้ว เขาเรียกว่าม่ายได้หมด คนที่มีตำหนินะคะ ตรงนี้ เอ่อนะคะ บางคนนะคะ ความรักอยู่ไกลกันนะคะ ตรงนี้ขึ้นมาเนาะ เขารู้สึกว่ายังไง แม่หมอว่าเขายังมีคุณอยู่ในใจนะคะ ทางคนที่มีคนที่เคยเป็นครอบครัวเป็นแฟนเขายังคิดถึงคุณอยู่ แต่เพราะบางอย่างนะคะ เนี่ยเราอาจจะอยู่ห่างไกลกันนะคะ เขาบอกว่าถ้าโชคชะตาวาสนานำพาเราอาจจะได้กลับมาอีกก็ได้ อันนี้นะคะเป็นความรู้สึกเขาก็ได้นะคะ ที่หมออ่านตรงนี้ บางคนอาจจะไปทำงานหรือเรียนหรืออะไรที่อยู่ไกลกันนะ แต่ถ้าคนโสดก็เหมือนกันหมอว่าความรักคุณอาจจะเป็นคนไกล คนทำงานต่างประเทศต่างชาติก็ได้ เป็น เป็นลูกครึ่งลูกเสี้ยวหรือคนที่แตกต่างกับคุณ เขาบอกคุณอาจจะไม่ได้เปิดใจ นะคะ คุณยังเป็นคนที่เห็นไหมคะ คุณกันความรักไว้ เราอาจจะกลัวเราไม่ค่อยเปิดใจนะคะ ตรงนี้ แต่ถ้าคนมีประเด็นเขาคิดถึงคุณอยู่นะคะ อยากอยากกลับคืนมาน่ะ นะคะ นะคะ ใจลึกๆเขาอยากกลับมานะ อยากอยากมาขอโอกาสกับคุณอีกครั้ง แต่คุณเมียแต่เขากลัว อันนี้เป็นความรู้สึกเขาคิดไปเอง เพราะเขาคุณเคยทำให้คุณเจ็บน่ะนะคะอ่ะไพ่อ่านสลับกันได้นะเนี่ย เขาทำให้คุณเจ็บนะคะ เขาเลยคิดว่าอยากกลับมาแต่กลัว กลัวคุณไม่เอา กลัวคุณไม่รับนะคะ เพราะเรามีแผลแล้วไงนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเขาไปเรียนรู้อะไรมาหมดแล้ว ไม่มีใคร perfect ที่สุด แต่คนที่รับเราได้ คนที่ปรับตัวเข้าหากันได้หรือ คือ รู้สึกว่าใช่ที่สุดก็คือคุณนั่นแหละค่ะ ถ้าโชคชะตานำพาเขาอยากกลับมานะนะ มาดูกันนะคะ มาดูความรักในเดือนมกราของราศีพิจิก ลัคนาพิจิกบ้าง ใบแรก <laughs> เรื่องจริงเลย ชาวราศีพิจิกคุณค่อนข้างที่จะรู้สึกว่า เออเราปลงแล้วกับความรัก เราคิดว่าถ้ามาเนี่ยเรา เราจะต้องกันทุกคนออกไปหรือกันตัวเองนะคะ เรามีกำแพงนะคะ ไม่ได้แปลว่าเรา บางคนบอกว่าเราไม่ได้กลัวหรอกหมอความรักถ้ามาดีๆนั่นแหละค่ะ ก็คือความกลัว ถูกแล้วค่ะที่เรากลัวเราเคยเจ็บมาเนาะนะคะ เราจะรู้สึกว่าใครที่เข้ามาเขาต้องใช่ที่สุดอะเราจะไม่ได้ทุ่มเทให้เท่าไหร่ เราจะมีความรักแบบไม่ไม่ยึดติดนะเอามาแล้วพฤษภลัคนาพฤษภไพ่พระ ช่วงนี้ชอบทำบุญไหว้พระอยากอยู่กับตัวเอง คนที่เข้ามาต้องศีลเสมอคุณนะคะ ต้องใช่จริงๆ เนี่ยความรักของคุณเห็นไหมคะ ขึ้นมาแต่เรื่องเงินกับงาน สิบไม้เท้า สิบเหรียญ ช่วงนี้คุณฟิกแต่เรื่องเงินกับงาน ถ้าบอกว่าโชคชะตานำพา ขอให้ใช่จริงๆค่อยเข้ามานะคะ ตรงนี้เนาะ เพราะทุกอย่างคุณรู้สึกว่าคุณอยากได้อะไรที่มันชัดเจนนะ ไม่อยากได้อะไรที่มันเล่นๆหกถ้วย มีคนเดิมๆ คนเก่าๆวนกลับมานะคะ พิจิกขาอ่า นะหนึ่งเหรียญ คนที่อาจจะเคยทำให้คุณเจ็บนะคะ เนี่ยจัดไพ่คามาก็คือไพ่จัดเมนนั่นแหละค่ะ เป็นสิ่งเก่าๆที่วนกลับมานะคะ เขาจะกลับมาทักกลับมาทายคุณ นะคะ บางคนอธิษฐานขอพรอะไรไว้ เมื่อเขาไปไม่ได้ดีนะคะ ปล่อยเขาไป ถ้าเขาทุกข์ใจ เขาเจ็บปวดและเสียใจ เขาจะรู้ รู้เลยว่าเราอะ เคยเขาเคยทำอะไรให้เราเจ็บและเสียใจ ในวันนั้นแหละค่ะ เขาจะคิดถึงคุณ เขาจะย้อนกลับมามอง แต่สิ่งนั้นแม่บอกว่าเราเคยเจ็บแล้วอะไม่รู้สิสองถ้วยนะคะ คุณจะได้การติดต่อกลับมาของคนเดิมๆนะคะพิจิกนะคะ ส่วนคุณจะรับหรือไม่รับ อันนี้มันเรื่องมันมันเรื่องแล้วก็สิทธิ์ของคุณถูกไหมแม่หมอมีหน้าที่แค่อ่านไพ่ให้คุณฟังหกไม้เท้านะคะ ตรงนี้แปดเหรียญ แต่ไพ่ตรงนี้ขึ้นมาหมายถึงว่าคุณโฟกัสแต่เรื่องเงินกับเรื่องงาน แต่ถ้าความรักมีคนเข้ามานะคะสองถ้วยเนี่ย คุณก็คงรู้สึกดี แต่ความรู้สึกดีมันเป็นบันไดแค่ขั้นหนึ่งกับขั้นสองถูกไหมคะ มันถ้าขั้นสามสี่ห้าเนี่ยแม่หมอว่าคุณจะช้ามากเพราะอะไร คุณพินิจพิจารณาดูให้ดี ให้มันชัดให้มันเจน เราไม่รีบร้อน เราไม่วิ่งกระโดดลงไปทุ่มเทนะคะ เอาง่ายๆเลย คุณจะโฟกัสในสิ่งที่คุณจะทำ เงินงาน รักตัวเองอยู่กับความสุขที่ตัวเองมีมากกว่า นะแต่คนเก่าๆจะวนกลับมาบางท่าน คนโสด ก็จะมีคนเข้ามาแต่คุณไม่รีบร้อนนะคะ ไพ่ตรงนี้ขึ้นมาเนาะนะคุณโฟกัสแต่เรื่องเงินเรื่องงาน เงินเยอะมากๆเลยพิจิกช่วงนี้คุณเป็น Empress นะคะ ที่คุณเคยทุ่มเทให้ใครบางคนแล้วตอนนี้ตอนนี้คุณนั่งบนบัลลังก์ของคุณแล้ว แต่ทีนี้แม่หมอขอพูดประเด็นคนที่มีครอบครัวก่อนนะที่จะไปบอกว่าพิจิกเจ็บปวดและเสียใจทุกคนไม่ได้ ถ้าท่านใดที่เป็นครอบครัวอยู่แล้วพิจิก ช่วงนี้คุณอาจจะงานเยอะงานมาก ไม่ค่อยมีเวลาให้กัน อนาคตใกล้ๆจะได้กลับมารวมตัวกัน คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย คุณมีโอกาสได้ลูกหลานนะคะ ถ้าท่านใดที่มีแฟนช่วงนี้พิจิกนะคะ นะคะ ถ้าคุณยังไม่ได้ยังไม่ได้ควบคุมหรือยังไม่พร้อมก็ป้องกันนะคะ มีโอกาสมีน้องได้ด้วย เพราะไพ่มันทั้งหนึ่งเหรียญหนึ่งถ้วย นะคะสิบถ้วยแล้วก็เดียมเพลทที่ท้องขึ้นมาด้วยนะคะ ตรงนี้นะนะคะ ถ้าท่านใดที่เป็นครอบครัวอยู่แล้ว จะมีลูกหลานบริวารมาวิ่งเล่นนะคะ มีน้องเนาะแต่ถ้าท่านใดที่มีปัญหามันถึงเวลาแล้วที่คุณจะกลับมารักตัวเอง แต่แม่หมอว่าวันนั้นแหละวันที่เขาไปแล้วไม่ได้ดี วันที่เขาได้มีวิบากกรรมนะคะ เขาจะกลับมาเห็นคุณเห็นค่าเรา แต่ตอนนั้นแม่หมอว่าคุณจะกลัว กลัวว่าเขาจะเหมือนเดิมไหมกลัวเจ็บกลัวเสียใจเรามีแผลนั่นแหละ นะคะ อ่า มาแนะนำความรักราศีพิจิกนะคะว่า ใครจะแนะนำคุณยังไงบ้าง The Star คุณบอกคุณอยู่กับตัวเองแล้วตอนนี้คุณก็มีความสุขนะ คุณสบายใจนะคะ ตรงนี้ Emperor นะคะ คุณเป็นคนที่ชัดเจนกับความรู้สึกตัวเอง มุ่งมั่นเรื่องเงินเรื่องงานซะมากกว่าเห็นไหมคะสิบไม้เท้าจริงด้วย นะคะ สิบเหรียญนะคะ โอเค ไพ่สี่ไม้เท้าแล้วก็เนี่ยนะคะ ไพ่ตรงนี้ขึ้นมาเนาะชาวราศีพิจิกอยากได้อะไรที่มันมั่นคง อยากได้ครอบครัวที่สมบูรณ์ สมบูรณ์แบบนะคะ ตรงนี้ขึ้นมา ถ้าท่านใดที่เข้ามาแล้วไม่ชัดเจนฉาบฉวยคุณก็ไม่เอา ตอนนี้คุณโฟกัสแต่เรื่องเงินกับงาน อยากได้อะไรที่มั่นคงเกี่ยวกับตรงนี้ซะมากกว่า นะคะ แต่แม่หมอว่านะคะ คนที่มีปัญหา มีคนจะย้อนกลับมาทีนี้มันขึ้นอยู่กับคุณ แต่แม่หมอว่าคุณเรียนรู้ที่จะรักตัวเองแล้วล่ะ เรียนรู้ที่จะอยู่ตัวเอง แล้วคุณสบายใจ นะ แต่ถ้ามีความรักคุณจะค่อยๆดูดูกันไป คุณจะไม่กระโดดลงไปนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ ราศีพิจิก ลัคนาพิจิก ถ้าใช่ก็คือรอโชคชะตาเราดีกว่าค่ะ โชคชะตาวาสนาจะนำใครเข้ามาเติมเต็มไม่ว่าจะสิบถ้วย ไม่ว่าจะสิบเหรียญเข้าหาคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ถ้าดูดวงส่วนตัวกับหมอมินช่วงนี้ นะคะ แม่หมอหยุดรับดูดวงจนถึงวันที่ห้าที่หก นะคะ ไอ ดี ไลน์ หน้าจอ นะที่บอกก็เพราะมีคนถามตลอดในใต้คลิปนะคะ หน้าจอก็มี ไอ ดี ไลน์ ใต้คลิปเป็นราศีอะแม่หมอจะบอกทั้งค่าครูนะคะ ให้ฟังด้วยนะคะ แอดไลน์ถ้าเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะคะะสวัสดีค่ะ